มายังไงมายังไง <laughs> ช้าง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  ช้างมาช้างมา ไปดูช้างดีกว่า ช้างไปดูช้าง ดูช้างช้าง ช้าง ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ถังถัง <laughs> ไม่ใช่เจ๊ถังนี่ ชื่ออะไรนะ
สมหวัง
อ๋อสมหวังก็ว่าไม่ใช่เจ๊ถังเนี่ย <laughs> สมหวังมาเล่นน้ำเหรอ
ครับไปอาบน้ำมาจากบ้านตรงนี้
อ๋อ
อ่าตัดอ้อยครับไปซื้อซื้อเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ตัดอ้อยใส่รถแล้วก็จะเข้าไปในเมืองนู่นแหละครับ
อ๋อไปที่งานช้างอะนะ อันนี้ยังไม่กลับเหรอเขากลับกันหมดแล้วนะ
ยังครับ
อ๋อ
เดี๋ยวหาค่าน้ำมันก่อน
<laughs> สมหวังสมหวังนี่ไม่ลงห้วยเลย <laughs> ไปเล่นน้ำในห้วยสมหวัง ครับสมหวังครับสมหวัง สมหวังไปแห่วันนี้เขียนหน้าเนี่ย <laughs> สมหวัง
งานบวชงานกฐินก็บอกได้เด้อ
<laughs> เจอสมหวังที่ห้วยเสนงค่ะ <laughs> สมหวังมาเที่ยวห้วย
เดี๋ยววันที่ลอยกระทงเดี๋ยวจะมาใหม่
เออมาเลยเขาจัดอยู่ ตรงนู้นเขาก็จัดหาดบ้านปราสาทตรงนู้นเลยไปหน่อยนะมองเห็นว่าที่เขาถมดินนู่นนะ เขาจัดชายหาดปีแรก
คนเยอะไหมครับ
สมหวังสมหวัง บ้านสตึก <laughs> มาเที่ยวห้วยเสนงเจ๊สมหวัง อ่านี่ไงชื่อเขาสมหวัง <laughs> สมหวังบ๊ายบายมาลอยกระทงเด้อ <laughs> งา คนสวย <laughs> แหมไปเอาอ้อย <laughs>